นี่เขารู้ตัวแล้วนะคะว่าเขารักคุณแล้วเร็วๆนี้เขาจะกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอนค่ะนะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยดูเหมือนเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนรู้ตัวแล้วว่าคุณดีกับเขามากเพียงใดรู้ตัวแล้วว่าคนที่ใช่ไม่ใช่ใครมันคือคุณนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะรู้หัวใจตัวเองสักทีนะคะดูเหมือนเขารู้ตัวแล้วว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยคือคุณนะรู้ตัวแล้วว่าคือคุณเนี่ยเป็นคนดีขนาดไหนรู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ ส่งผลดีต่อชีวิตของเขามากเพียงใดรู้แล้วว่าชีวิตนี้และทั้งหัวใจเขาควรจะ ให้ไม่ใช่ใครต้องให้คุณนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วเผลอๆตอนนี้รู้แล้วแล้วก็อาจจะหาทางกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณเป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเกี่ยวกับพลังงานของเขานะคะช่วงนี้นะอุ้ยดูจากพลังงานตรงนี้เขาปรึกษาเพื่อนนะเพื่อนๆน่ะรู้หมดแล้วว่าเขาอยากจะกลับมาง้อคุณหรือคนรอบตัวอาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้นะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าทุกคนรู้แล้วว่าเขาอยากจะมาง้อคุณ แล้วเผลอๆนะเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัวก็กำลังช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขามาง้อคุณให้ได้สำเร็จด้วยนะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะ เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอนเขาจะมาขอคืนดีกับคุณอย่างแน่นอนเผลอๆจะมีคนในครอบครัวของเขาหรือเพื่อนฝูงช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาได้คืนดีกับคุณค่ะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเพื่อนเชียร์ครอบครัวเชียร์นะคะคือทั้งครอบครัวเขาทั้งเพื่อนเขาเนี่ยเชียร์ให้เขาคบกับคุณนี่แหละนะหรือคนรอบข้างรอบตัวเขาอ่ะก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขามองคุณแน่ เพื่อนฝูงพี่น้องคนในครอบครัวจะช่วยเหลือเขาให้เขาได้ง้อคุณให้ได้สำเร็จนั่นแหละค่ะเนาะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณชอบคุณและเขาน่าจะกลับมาง้อคุณเร็วๆนี้โดยมีความช่วยเหลือจากครอบครัวและเพื่อนของเขานั่นเอง ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ